แววๆข่าวสัญญา นางเอกตัวท็อปกับช่องดังลงตัวแล้วต่อไม่ต่อเช็คเลย ชัดแล้ว ต่อไม่ต่อ หลังจากปล่อยให้แฟนๆรอลุ้นกันอยู่นานว่านางเอกสาวแต้วณฐพรจะจรดปากกาต่อสัญญากับบ้านเก่าอย่างวิก3พระราม4หรือไม่ หลังสัมภาษณ์ช่วงก่อนสาวแต้วตอบในทำนองลังเลลังเลยังไม่แน่ใจให้รอติดตามกัน แต่ถึงสุดท้ายจะไม่ต่อก็จะยังทุ่มเทสร้างงานคุณภาพมาให้แฟนๆได้รับชมเช่นเคย ก่อนที่ต่อมาจะมีภาพของสาวแต้วกับคุณดิวปิ่นกมลผู้บริหารวิก3พร้อมแคปชั่นว่าลุยงานกันต่อทำให้แฟนๆเดากันอย่างแฮปปี้ว่าแนวโน้มการต่อสัญญาน่าจะเป็นไปในทางที่ดี ล่าสุดค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าสาวแต้วน่าจะต่อสัญญากับช่อง3หลังแอดมินแฟนคลับตอบในไลฟ์กลุ่มบ้านแต้วยืนยันข่าวว่าแต้วต่อสัญญาแล้ว ซึ่งงานบอลวันเกิดช่องปีนี้แต้วก็จะไปร่วมงานหลังจากไม่ได้ไปปีที่แล้วเนื่องจากปัญหาสุขภาพ และแต้วกำลังถ่ายทำโปรเจกต์หนึ่งอยู่ยังไม่ทราบรายละเอียดไม่ใช่ภาพยนตร์นาคี3และละครในวันที่ฝนพร่างพรายคู่มาริโอจะออนแอร์ประมาณกลางปีนี้